สวัสดีค่ะ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ พบกับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาอีกแล้วนะคะ เช้าวันนี้ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็ก่อนที่พ่อควานแม่ควานจะออกไปหาอาหารให้น้องนาตยาพี่วาสนาทานนะคะ ก็ เอาอาหารให้เขาทานก่อนนะคะ ก็เป็นวิถีของควานช้างนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ที่ต้องดูแลกันนะคะ ช้างเลี้ยงคนคนเลี้ยงช้างนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มีให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาโดยตลอดนะคะ วันนี้แม่ควานก็ตื่นแต่เช้านะคะ มาดูสองสาวนอนนะคะ ก็ มาเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะ <laughs> ที่ทำให้แม่ควานน้อยๆนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเป็นแค่คำพูดของคนคนเดียวนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่ๆมากๆเลยนะคะ ก็เขาอาจจะไม่เข้าใจนะคะ ในการที่เราเป็นควานช้างนะคะ ในการที่ เลี้ยงช้างในแต่ละวันนะคะ เขาอาจจะไม่เข้าใจนะคะ ว่าเขาคำพูดของเขาก็ว่าเรามาหาเอาช้างมาหากินนะคะ ไม่รู้จักไปทำมาหากินอย่างอื่น ถ้าเราไปเราก็ไปได้นะคะ การที่เราไปทำงาน ถ้าเราไปทำงานอย่างอื่นเราก็ไปได้ แต่ว่าใครจะมาดูแลช้างให้นะคะ เพราะว่าช้างแต่ละวันก็ทานอาหารเยอะนะคะ เช้ามาเราก็ตื่น ไปหาอาหารให้เขา เขาได้ทานเสร็จเราก็พาเขาเดินเล่นออกจากโซ่ เพราะว่าถ้าเราปล่อยเขาก็ปล่อยไม่ได้ เพราะว่าเขา มีพื้นที่ที่แคบที่อยู่นะคะ แล้วช้างถ้าไปอยู่ในป่าเขาอาจจะเดิน ไปทั่วได้ แต่นี่เขาเป็นช้างเลี้ยงช้างบ้านนะคะ ก็ต้องดูแลกันไปนะคะ คนเลี้ยงช้างช้างเลี้ยงคนนะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตนะคะ อย่างน้องนาตยาเชือกนี้เราก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็ให้ความรักความผูกพันมาตั้งแต่เด็กๆ ถึงแม้เขาพา ทำงานถึงแม้เขาทำงานเราก็ไม่เคยให้เขาได้ อดนะคะ เขาก็ได้อิ่มตลอดนะคะ การเลี้ยงช้าง มันเป็นการเลี้ยงช้างตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะคะ ก็สืบทอดกันต่อๆมานะคะ น้องนาตยาก็จะเป็นช้างที่ พ่อควาน รับเลี้ยงต่อมาจากแม่นะคะ ตั้งแต่เด็กๆ ส่วนพี่วาสนานี้ก็ เป็นช้างลากซุงที่มาจากภาคเหนือนะคะ ที่พ่อควานแม่ควานก็เพิ่งพามาอยู่ด้วยได้4 ปีนี้นะคะ แล้วก็มาสบ ปัญหาโควิดนะคะ ถึงแม้เขาได้ทัวร์ได้ทำงาน พ่อควานแม่ควานก็ไม่เคยให้เขาได้อดอาหาร ไม่เคยให้เขาได้ลำบากนะ เราก็เอาใจใส่เขามาโดยตลอด ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณ FC ที่ คอยให้กำลังใจคอยช่วยเหลือ ในโควิดนี้นะคะ หากไม่มีพี่ๆนะคะ เราก็ไม่รู้ว่า จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เพราะว่าการที่เราไปทำงานอย่างอื่น เราก็ จะไม่ได้เอาใจใส่ เขามากนะ เราก็ได้แค่แบบ ตื่นเช้าถ้าเราไปทำงานอย่างอื่น เราก็ ไปก็ไปก็รีบไปกว่าจะกลับมาก็ค่ำอย่างนี้นะคะ การเป็นควานช้างเราต้องอยู่กับเขาคุกคีกับเขาตลอดนะคะ เอาความรักเอาความใจใส่ให้เขา อย่างพี่วาสนานะคะ ถ้า ให้พูดตรงๆเลยก็ว่าได้ ถ้าพ่อควานแม่ควานไม่รักนะคะ ก็อาจจะปล่อยไปตั้งแต่โควิดมารอบแรกแล้วนะคะ แต่ด้วยความรัก ความผูกพันที่มีให้กันและกันนะคะ ถึงแม้ ภาระหนี้สินจะเพิ่มพูน เราก็สู้นะคะ สู้เพื่อที่จะได้ดูแลพี่วาสนา ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่ๆ FC มากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่คอยช่วยเหลือ คอยรัก คอยเอาใจใส่เมตตา ผ่านทางสื่อออนไลน์มาให้นะคะ ก็ขอพูดนิดนึงนะคะ <laughs> ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาก็จะสู้นะคะ สู้ให้ถึงที่สุดแม้นโควิดจะหายนะคะ พี่ๆทุกท่านก็จะอยู่ในดวงใจของครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาโดยตลอดเลยค่ะ เราก็จะไม่ลืม พระคุณพี่ๆนะคะ ไม่ลืมกำลังใจที่พี่ๆมีให้มานะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาพี่ๆไปชมป่าหญ้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สายแล้ว <laughs> มาแล้วค่ะมาถึงป่าหญ้าแล้วนะคะป่าหญ้าสวยๆสำหรับน้องนาตยาพี่วาสนาทานนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็สวยด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะคะที่ทางเจ้าของที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะก็ไม่รู้ว่าเขาจะรื้อปลูกสร้างวันไหนนะคะแต่ก็มีพื้นที่ว่างเปล่าแล้วก็มีหญ้าขึ้นพอให้พ่อควานแม่ควานได้มาเกี่ยวนะคะได้มาหาอาหารให้สาวๆวันนี้ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็เกี่ยวได้เยอะแล้วนะคะ เยอะแล้วนะคะ นี่นะคะพ่อควานก็ กำลังจะแบกนะคะ ก็แบกไปแล้วเที่ยวสองเที่ยวนะคะ นู่นนะคะตรงเสาไฟนะคะ เราก็จะแบกไปทางนู้นเลยนะคะไปเสาไฟนะคะเพราะว่าเราเอาซาเล้งเข้ามาไม่ได้นะคะ เราก็จะไป พ่อควานก็จะแบกจากนี่ไปเสาไฟนะคะถึงแม้จะ เข้ามาไม่ได้นะคะแต่เห็นหญ้าสวยๆเราก็ต้องไปเอาไปให้น้องนาตยาพี่วาสนาทานให้ได้นะคะ <laughs> ขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่คอยให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาโดยตลอดนะคะ ก็เพื่อสองสาวได้กินอิ่มนะคะ แอวหักเด้อพ่อควาน <laughs> นะคะก็จะแบกนู่นนะคะแบกไปเสาไฟเลยนะคะตรงถนนเลยนะคะเพราะว่ารถซาเล้งเข้ามาไม่ได้นะคะ เมื่อก่อนช่วงที่พ่อควานไปทำงานนะคะ ก็ ตอนที่โควิดมาใหม่ๆนะคะ โควิดมาใหม่ๆ ก็แม่ควานก็มาแบกตรงนี้แหละค่ะจนเอว <laughs> เคล็ดพ่อควานก็ต้องได้ออกจากงานนะคะก็ขอบคุณผู้ใจบุญนะคะที่ได้มีลอตเตอรี่นะคะมาให้เราจำหน่ายแทนรายได้นะคะเพราะว่าเสริมรายได้มาอีกทางนะคะ พ่อควานก็ได้ออกจากงานนะคะมา จำหน่ายลอตเตอรี่มาดูแลน้องช้างด้วยนะคะเพราะว่าแม่ควานก็ดูแล คนเดียวไม่ไหวเพราะว่าต้องบางที่เราก็ไปหาหญ้าเราก็ไปแบกไกลนะคะ พ่อควานไปทำงานก็ตื่นแต่เช้านะคะตื่นแต่เช้ารีบไป กว่ากลับมาก็6 โมง 5 โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะกว่ากลับมาก็ค่ำนะคะ แม่ควานก็ทำได้เท่าที่ทำได้นะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็ดูแลน้องช้างสองเชือกช้างก็ทานเยอะนะคะบางทีถ้าเห็นสองสาวไม่ได้ทานอาหารแม่ควานก็ ทำไม่ได้นะคะ ก็ได้เยอะแล้วนะคะฝนก็มาแล้วนะคะแบกสุดท้ายนะคะ <laughs> แบกสุดท้ายพ่อควานนะคะ ได้เยอะมากๆเลยนะคะ ฝนก็มาแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะไกลไม่ไกลนะคะ นี่นะคะ
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว แม่ควานก็เป็นคนเกี่ยวพ่อควานก็เป็นคนแบกนะคะ พ่อควานบอกพอแล้วพอแล้ว แม่ควานก็ไม่รู้นะคะ ว่าได้เยอะ หรือเปล่านะคะ ก็เป็นแบกสุดท้ายนะคะ โอ้ย คือแบกหญ้าเหียเนาะพ่อควาน <laughs> เพิ่นคือศิลาที่ค่ะ <laughs> เอ้ยเฮ็ดหญ้าเหีย ได้เยอะยังคะ <laughs> ได้เยอะแล้วนะคะ ไปเราไปหาสองสาวกันค่ะ เหนื่อยแล้วพ่อกรเหนื่อยแล้ว <laughs> มาถึงบ้านแล้วค่ะ อาหารพร้อมเสิร์ฟให้น้องนาตยาพี่วาสนาทานแล้วนะคะ พร้อมสำหรับสองสาวนะคะ น้องนาตยาพี่วาสนาในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณ กำลังใจ จากคุณพ่อคุณแม่จากพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มีให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนามาโดยตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้ ครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาก็ตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนาตยาจ๋าสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆ FC สวยๆหน่อยลูก สวัสดีค่ะยังไงคะคนสวย สวัสดีค่ะบ๊ายบายยังไงลูกบ๊ายบายยังไงคะบ๊ายบายเก่งจังเลย